สวัสดีครับทุกคน เหมียวเติมจางเองครับ วันนี้เหมียวมีเรื่องสำคัญที่อยากจะชวนทุกคนมาคุยกัน เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหนื่อยล้า หมดพลัง หรือบางทีก็ท้อแท้กับชีวิตประจำวันที่แสนจะวุ่นวาย งานก็เยอะ ปัญหาชีวิตก็แยะ จนบางทีเราลืมดูแลหัวใจตัวเองไปเลย รู้สึกเหมือนแบตหมด แต่ก็ไม่รู้จะชาร์จยังไงดี แต่จะดีแค่ไหน ถ้าเหมียวบอกว่าแค่ 10 นาทีต่อวัน ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้สดใส มีพลัง และมีความสุขขึ้นได้จริง ฟังไม่ผิดครับ วันนี้เหมียวจะมาเผยเคล็ดลับกิจกรรม self-care ง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้ทุกวัน และรับรองเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไม self-care หรือการดูแลตัวเองถึงเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้าม หลายคนอาจจะคิดว่า self-care คือการไปเที่ยวแพงๆไปสปาหรูๆ หรือซื้อของที่อยากได้ แต่จริงๆ แล้ว self-care มันลึกซึ้งกว่านั้น และก็ง่ายกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือการที่เราได้หยุดพัก ได้ให้เวลาตัวเอง ได้ฟังเสียงร่างกายและจิตใจของเราเอง เพื่อเติมพลัง เติมความสุข และลดความเครียดที่สะสมมาตลอดทั้งวัน ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราดูแลรถยนต์ให้ดี มันก็วิ่งได้นานวิ่งได้ดี ร่างกายและจิตใจของเราก็เหมือนกันครับ ถ้าเราดูแลเขาให้ดี เขาถึงจะพร้อมจะพาเราไปเผชิญกับทุกเรื่องราวในชีวิตได้อย่างเต็มที่ ในช่วงชีวิตที่เร่งรีบวุ่นวายแบบนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้ว การที่เราละเลยตัวเองมากๆ อาจจะนำไปสู่ปัญหาทางสุขภาพกายและใจได้ในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง นอนไม่หลับ วิตกกังวล หรือแม้แต่ภาวะหมดไฟในการใช้ชีวิต แล้วทำไม 10 นาทีถึงพอ เพราะในชีวิตที่เร่งรีบแบบนี้ การหาเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง อาจจะยากครับ แต่ 10 นาที ง่ายมากครับ มันคือช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราสามารถสอดแทรกเข้าไปในตารางชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหนก็ตามครับ เรามาดูกันว่า 10 นาทีนี้เราจะทำอะไรได้บ้างครับ มาครับ ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกับ 7 กิจกรรม self-care ที่ใช้เวลาแค่ 10 นาที แต่รับรองผลลัพธ์ว่าดีเกินคาด เตรียมปากกามาจด หรือ save คลิปนี้ไว้ได้เลยนะ 1. หายใจลึกๆ อย่างมีสติ 10 นาที Mindful breathing ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่นี่แหละคือ ยาบำรุงชั้นดีเลย แค่หาที่เงียบๆ นั่งสบายๆ อาจจะหลับตาลง หรือมองไปที่จุดใดจุดหนึ่ง แล้วหายใจเข้าลึกๆ ให้ท้องพองนับ 1-4 กลั้นไว้เล็กน้อย นับ 1-2 แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ให้ท้องแฟบจนหมด นับ 1-6 ทำแบบนี้สัก 5-10 นาทีครับ การหายใจลึกๆ อย่างมีสติจะช่วยลดความเครียดทำให้สมองปลอดโปร่งขึ้น ลดอัตราการเต้นของหัวใจ และช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นด้วยครับ ลองทำดูนะครับ หลังจากทำแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ 2. จิบเครื่องดื่มอุ่นๆ พร้อมสติ Mindful Drinking กาแฟ ชา โกโก้ หรือน้ำเปล่าอุ่นๆ ก็ได้ครับ ลองชงเครื่องดื่มที่คุณชอบ แล้วนั่งจิบช้าๆ ค่อยๆ ละเลียดรสชาติ กลิ่นสัมผัสความอุ่นของแก้วในมือ และสัมผัสถึงความร้อนที่ค่อยๆ แผ่ซ่านลงไปในร่างกาย ไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่น ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปกับเครื่องดื่มนั้นๆ เป็นการหยุดพักสมองจากความวุ่นวายเล็กๆ น้อยๆ ช่วยให้เราได้โฟกัสกับประสาทสัมผัสของเรา และเป็นการรีเซ็ตตัวเองที่ดีเลยครับ ยิ่งได้จิบในมุมโปรด ยิ่งฟินครับ 3. ยืดเหยียดร่างกายเบาๆ gentle stretching นั่งทำงานนานๆ หรืออยู่ท่าเดิมนานๆ เราก็เมื่อยใช่ไหมครับ หรือบางทีตื่นเช้ามาก็รู้สึกตึงๆตัว ลองลุกขึ้นมายืดเหยียดร่างกายเบาๆดูสิครับ อาจจะยืดคอ บ่า ไหล่ แขน หลัง ขา ไม่ต้องท่าเยอะ ไม่ต้องยาก ขอแค่ได้ยืดเส้นยืดสาย ตามที่ร่างกายบอกว่ารู้สึกดี จะช่วยคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเครียด เพิ่มการไหลเวียนของเลือดทำให้เรารู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวามากขึ้น และช่วยลดอาการปวดเมื่อยต่างๆ ได้ด้วยนะครับ 4. ฟังเพลงโปรดสักสองสามเพลง หรือพอดแคสต์สั้นๆ Listen to music or podcast เลือกเพลงที่คุณชอบ เพลงที่ฟังแล้วสบายใจ เพลงที่ทำให้คุณยิ้มได้ หรือถ้าไม่ชอบฟังเพลง ลองหาพอดแคสต์สั้นๆ ที่ให้ข้อคิดดีๆ สร้างแรงบันดาลใจ หรือเรื่องตลกๆสักตอนมาฟัง ปิดตาลงแล้วปล่อยให้เสียงเพลง หรือเสียงพูดพาคุณไปอยู่ในโลกส่วนตัวสัก10 นาที ดนตรีช่วยบำบัดจิตใจได้จริง ๆ ครับ หรือการฟังเรื่องราวดีๆ ก็ช่วยให้เราได้มุมมองใหม่ หลีกหนีจากความเครียดชั่วขณะ และเติมพลังบวกได้ดีเลยครับ 5. เดินเล่นรอบๆ อย่างมีสติ 10 นาที Mindful Walking ไม่จำเป็นต้องไปเดินที่สวนสาธารณะก็ได้ครับ แค่เดินเล่นรอบบ้าน รอบที่ทำงาน หรือเดินไปซื้อของใกล้ๆ ก็พอครับ โดยตั้งใจสังเกตสิ่งรอบตัว สังเกตต้นไม้ ใบหญ้า เสียงนก เสียงลมที่ส่องมา เดินช้าๆ ก้าวเท้าอย่างมีสติ การเดินช่วยให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว และการสังเกตสิ่งรอบตัวจะช่วยดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันทำให้จิตใจสงบขึ้น และได้พักจากหน้าจอต่างๆ ครับ 6. เขียนสิ่งดีๆ 3 อย่างที่เจอในวันนี้ Gratitude Journaling กิจกรรมนี้ทรงพลังมากครับ แค่หยิบปากกา กระดาษ หรือเปิดแอปโน้ตในมือถือ แล้วเขียนสิ่งดีๆ หรือเรื่องที่เราขอบคุณ 3 อย่างที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ครับ เช่น ได้กินข้าวอร่อย วันนี้อากาศดี ได้คุยกับเพื่อนเก่า หรืองานเสร็จตามเป้าหมาย การฝึกขอบคุณจะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราให้เป็นบวกมากขึ้น โฟกัสกับสิ่งดีๆ ในชีวิตทำให้เรามีความสุขและรู้สึกพึงพอใจกับชีวิตมากขึ้นครับ แถมยังช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของตัวเองได้อีกด้วย 7. โอบกอดสัตว์เล่นรัก Pet Cuddling สำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ การใช้เวลาสั้นๆ โอบกอด ลูบหัวหรือเล่นกับน้องหมา น้องแมว หรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆ ของคุณแค่ 10 นาทีเนี่ย มีพลังในการเยียวยาจิตใจสูงมากเลยนะ การสัมผัสสัตว์เลี้ยงช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียด และเพิ่มฮอร์โมนแห่งความสุขทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย มีความสุขและไม่เหงาด้วยครับ เห็นไหมครับ ว่าทั้ง 7 กิจกรรมนี้ใช้เวลาไม่นานเลยใช่ไหมครับ เคล็ดลับคือ ไม่ต้องทำทุกอย่างในวันเดียวก็ได้ครับ เลือกสักหนึ่งหรือสองอย่างที่คุณชอบ หรือรู้สึกว่าเหมาะกับคุณที่สุดในวันนั้นๆ และลองสลับหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เบื่อครับ และที่สำคัญคือทำให้สม่ำเสมอครับ ถึงแม้จะเป็นแค่ 10 นาที แต่ถ้าเราทำทุกวัน มันจะสร้างความแตกต่างกับชีวิตคุณได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว ลองนึกภาพดูสิครับว่า ถ้าเราเติมพลังให้ตัวเองทุกวัน เราจะมีพลังมากแค่ไหนในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องยากแค่ไหน เราก็จะมีพลังใจที่จะก้าวผ่านมันไปได้ จำไว้นะครับว่า Self Care ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่อตัวเราเอง มันคือการเติมเต็มตัวเอง เพื่อที่เราจะได้มีพลังไปดูแลคนที่เรารัก และมีพลังไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ เต็มศักยภาพของเราครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 10 นาทีเปลี่ยนชีวิต กิจกรรม Self Care ง่ายๆ ที่เหมียวเติมใจเอามาฝากในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียดีๆ ไปลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ และเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้เลยนะ ถ้าใครได้ลองทำแล้ว หรือมีกิจกรรม Self Care เจ๋งๆ ที่อยากจะแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกเหมียว และเพื่อนๆข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เหมียวอยากรู้ว่าทุกคนทำอะไรกันบ้าง หรือถ้ามีเรื่องไหนที่เหมียวเติมใจอยากจะเมาส์ให้ฟังอีก ก็บอกได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เหมียวเติมใจด้วยนะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ดูด้วย เพราะเหมียวเติมใจเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครอีกหลายคน และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่องเหมียวเติมใจ podcast ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เหมียวเติมใจจะนำมาฝากกันอีกเรื่อยๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่มีพลังและมีความสุขในทุกๆวัน